เอาละครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะตั้งท่าจะหว่านแหแล้วครับโอ้โหดูครับ ดูดูดู ดูครับแหฝรั่งครับหว่านง่ายครับไปแล้วครับโอ้โหครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับโอ้โห โยนข้ามป่าหญ้าอันรกรุงรัง นะครับ เป้าหมายอันไกลโพ้นนะครับโยนถึงนะครับ ตอนนี้กำลังสาวขึ้นมานะครับ โอ้โหเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะได้เยอะ หรือเปล่านะครับ นั่นไงครับเต็มแหเลยครับโอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับเต็มแหปลานิลล้วนๆครับ ครับกำลังยกขึ้นมาครับโอ้โหโชว์เลยครับนี่ครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวก็นะครับ หยิบตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับขึ้นมาโชว์นะครับนี่ครับโอ้โห ยอดครับตัวเท่าฝ่ามือนะครับ ไซส์ปลาเค็มครับไซส์ปลาเค็ม โชว์นะครับ สุดยอดจริงๆครับ เซียนหว่านแหครับผมนะครับเรามาดู รับชมกันอีกครั้งนะครับ รอบนี้ ที่เดิมนะครับ รอบนี้เป็นไง ตั้งท่าแล้วครับ ไปครับโอ้โหสวยงามมากครับ อือหือนู่นเลยครับ ไปยังไงครับ หว่านง่ายมากๆครับแหฝรั่งเนี่ยแหฝรั่งจานบินนะครับอัจฉริยะ อัจฉริยะจริงๆโยนยังไงก็แตก หรือเปล่า โอ้โหครับ ขึ้นมาแล้วโอ้โหลื่นลื่นลื่นครับพื้นลื่น มาแล้วครับเราดูรู้เรามาติดตามรับชมรอบนี้ครับว่า จะได้เยอะเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะครับ โอ้โหครับ ไม่เท่าไหร่ครับ รอบนี้ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนรอบแรกครับ ซ้ำไม้เริ่มสงสัยปลาหนีกันไปกันหมดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ